สวัสดีครับทุกคน ผมพีโตขอต้อนรับสู่เกม Kamen Rider Battride War ใน part ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ มาใกล้จบแล้ว double เหมือนเดิม
お前の罪を数えろ。
เอาให้จบ มาใกล้จบแล้ว อีกแค่ อ่าสอง part เอาละ จงนับเป็นของตัวแกซะ double อืม Joker Extreme เล่นแต่ตัวเนี่ยอะไรเห็นไหมท่าเดียวเคี้ยวเพลิน <laughs> ไม่ต้องถามพี่ combo อลังการไม่ต้องครับ เหมือนเดิมคนที่ขอคอมเมนต์พี่เปลี่ยนตัวมั่งไม่มีทางครับเพราะผมอัดล่วงหน้าแล้ว จบแน่นอน
半分力貸せよ。
เออ อืม
お前の罪を数えろ。
อืม เอามา
これが俺たちの
ดูเกรดดิเติมอย่างไว ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ figure A มาหนึ่งอันนะก็คือคูกาล่าง Amazing นะครับ อืม อ้าว โหดูแต้มดูแต้มเพิ่มซะ อืม ไม่มีอะไรเก็บไป ยังไม่อยากเก็บอะไรตอนนี้ เก็บใกล้เต็มแล้ว เฮ้ยจะปั๊บ อืมโหลดช้านิดนึงมีกระตุก โอ้โห กี้ เอาไปดิ กิกกี้เหรอ กิกกี้เหรอ มา ไม้ตายเลย อืม Double Extreme เอ้ย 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 เจฟฟกาเทนโช โอ้โห ครึ่งหลอด อือหือ เห็นไหม ยิ่งอัพมันยิ่งแรง โอ้ฮอเหรอครับ เราสู้มันได้ไหมตอนนี้ ได้ไหม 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 โอเค จบแล้ว พอ ชะตากรรมเจ้าจบแล้ว รับไป จบแล้ว จบแล้วชะตากรรมฮอ เจฟฟกาเทโชนั่นจะรู้ผล ท่าเดียวเคี้ยวเพลินของจริง นี่ละมาสค์ไรเดอร์ละ อืม เอาไปเลย อ้าวไม่มีแล้วเหรอ โอเค ไปไปไป สแปมไปก่อนครับ เราจะมาเก็บเก็บไม้ตายด้วย สิ่งสำคัญในการจัดการทุกอย่าง กิกกี้ระเบิดจัดการให้หมด อย่าให้มันเหลือ พอจำได้ไหมคราวก่อนที่เราเล่น โอ้โห มันปาลูกเดียวตอนเราแปลงร่างอยู่ ยังเจ็บเห็นไหม อันตรายนะครับ มันไม่ใช่ระเบิดตู้มันเป็นระเบิดไฟนะครับ มันจะแช่ไฟเรา โอเค เอาละ มาลุยกันเลย อืม โอ้ยโหโล่มันหนากว่าเรา เอาไปดิ อึดเหรออึดเหรองั้นก็เนี่ย มันการอยู่ไกล <laughs> มันยังกลัวเราเลย อืม เอาเด อืม เอาดิ <laughs> ได้แต่ท่าเนี่ย อืมถึงจะแคนเซิลไม่ได้แต่ว่ามันก็แรงพอสมควรนะครับ ดูดิ บอสมีร้องอะ <laughs> อืม โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บครับเจ็บเจ็บเจ็บ อืม <laughs> บอสมีเซ็งโอ้เล่นแต่ท่านี้เบื่อไหมเพื่อนท่านผู้ชมอาจจะแบบโอ้พี่เปลี่ยนท่ามั่งไม่ได้จริงครับโหมด hard อย่างนี้อะไรครับมันต้องเดือดเดือด เห็นไหมมันเริ่มแบบศัตรูมันเริ่มแบบไม่ปาณีเราแล้ว เฮ้ยเอากดเลยช่างมัน กดเลยกดเลย ก็ไม่อยากกดนะนะแต่นะทำไปแล้ว เออ เอาเกตมาแล้วก็เออ ใส่ไปเลย อืม ใส่ไป โอ้โห เรียบร้อย อืมอ่า โอ้โหเยอะอันนี้ก็ต้องเกสึกะเทนโช อืม ใส่แต่ท่าเนี่ย ท่าเดียวเคียวเพลินของจริง ทะลุอ่ะไม่ได้โอเคโอเคโกงไม่ได้โกงไม่ได้ โอ้โหอาจารย์
超進化生命体。
น่า
その頂点がこの私だ。
เฮ้ยมากไปละ <laughs>
私は選ばれた人間だ。
โอ้ไม่น่าเลยไม่น่าหน้าการปกติก็จบแล้ว
どんな悪だろうと
ว้าวอาจารย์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 เอาเรื่องเอาเรื่องอาจารย์ อุ้ยอุ้ยอาจารย์ อุ้ยอาจารย์เอาเรื่องแล้วเนี่ยเอาเรื่องแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอาจารย์อาจารย์เอาเรื่องอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวดิอาจารย์ ทั่ว อาจารย์ อาจารย์อย่าให้ผมต้องถึงเวลานะ ผมไม่อยากให้อาจารย์เซ็งนะครับ ผมไม่อยากให้อาจารย์เซ็งเฮ้ยโอ้โหอาจารย์สู้อาจารย์สู้ อาจารย์อุ้ยอาจารย์ไม่ยอมเซ็ง เอาดิอาจารย์ผมไม่ให้อาจารย์ใส่นะผมบอกไว้ก่อน
られるとでも。
เฮ้ยเอาเอาเอาโดนเหมือนกันโอเคแลกกันแลกกันแลกกันอาจารย์ ผมเจ็บอาจารย์เจ็บ เรียบร้อย อุ้ยอาจารย์อึดได้ไงอะฮะ ผมไม่ได้ให้อาจารย์อึดนะ นั่นแหละ เออ
この程度大したことはない。
อย่าอึดอาจารย์ อย่าอึดผมไม่ให้หยุด อย่าอึด อย่ามาอึดต่อผมอืม อ่าเห็นไหมศัตรูมันเริ่มเก่งแล้วเห็นไหมมันเริ่มเก่งแล้ว อ่า ตอนนี้จะได้เมเทโอต่อแต่แบบ double ไปแล้วกัน เล่นง่ายสุดแล้วตอนนี้ โอ้โห
良き週末を。
โอ้ย มาไม่หยุดเลยเนาะพวก
私自らの手で終末を迎えて差し上げます。お前の罪を数えろ。
มา งั้นใส่เลยใส่เลย อืม ต่อไปจะเป็นตัวอะไร
私の
โอ้ครึ่งหลอดโอ้โห อืมอ่าอ่า อู้อู้อู้ อาจารย์อู้ ลาก่อนอาจารย์ เออ เอาแต้มมาเราจะอาเกต อืม ฮึบ เออ อืม เออ ตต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 เออ ตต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 ต อืม ตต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 อยู่ไกลก็ได้นะอันนี้ก็ work อยู่ ตตตตตตเหมือนตบหน้าเหมือนตบหน้าคนท่านี้ แต่เกรดขึ้นช้ามากไหมท่านี้ อืม อืม หาท่าที่เหมาะสมตอนเล่นก่อนตอนนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหน้ำใจไม่ตาย โอ้โหขอบคุณแต่ผิดผิดจุดเวลาหน่อย นะปั๊มก่อนปั๊มก่อน ปั๊มเกตก่อน น่าจะแป๊บเดียวไม่ใช่เวลานานหรอก แล้วเนี่ยเป็นอะไร โอ้โหดีมากเลย ดีมากเลย โอ้โอเค อ๋อทางนี้เออเราเก็บได้ดีกว่า ตัวนั้นมีให้เก็บเดิมอยู่ โอ้แต้มพันแปดโอ้แต้มแปดพันแล้วอะ เจอใครอะอย่าลุมนะ อ๋อสกาสกา
お前の罪を。
อันนี้ตัวตัวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด อู้
我が名はスーパーアポロガイスト。
อ่า
消し去るためにやってきた。
ได้ เอาเอาตัวระบาดก่อนแล้วกันนะ มันมันมันมีท่าที่โกงอยู่ แต่มันยิงสองตัวเลยอะรับมือยากมากดูดิ อืม โดนซะสองตัว เออ เอาไปเลย อ่า เอาไป อืมใส่ท่าเนี่ยแหละ อืมโอ้ยฟากาฟากา นั่นแหละเปิดช่องโหว่ โอ้โห โอ้ดาบที่ยาวมากอืมอ่า อ่า หนึ่งสองสาม เออโอ้โหของจริง อ๋อโอเคได้แต่สกาละ หนึ่งสองสาม เออ ไม่เหลือ เอ้ย อืมไม่เป็นอะไรครับ
君たちは本当にお人よしだね。僕の忠告は伝わらなかったのかな。
忠告？
裏切り者がいると伝えただろう。君たちなら気づいてくれると思ったんだが、金井理恵、いや今はカナリアと名乗っているらしいな。
カナリアが裏切り者。
はあ、その手に乗るかよ。俺たちを仲間割れさせるのが目的だろ。
これを見てから言ってもらおうか。
โอ้ ว้าว ผู้ของเราแรงเอ โอ้โหเบล ยี่สิบเก้าเว้ย อาชีพเบลล็อกเฉย เอาละอีกนิดเดียวใกล้จบแล้ว มาบทสุดท้ายแล้วอันนี้ double ต่อ ไป มา ลุยกันเลย เอาละ จงรับความผิดของตัวแกซะ
今回もいつも通りさっさと片付けちゃいましょう。
มาอีกแค่ part เดียวก็จบครับอันนี้ เคลียร์ที่จบไปเลย part เดียวแล้ว ถ้าผู้ชมจะได้ ดูให้เต็มที่ แต่ผมคงไม่ทำแบบว่ารวม part เดียวอะนะอืมมันมันเหนื่อย โหหลายชั่วโมงอะไม่ไหว แล้วมันเป็นเจที่ผมคิดว่าเอามาเรื่อยๆครับไม่ได้จริงจังมากไง แบบเอามาเล่นข้ามเวลาสนุกสนุกนะ อืม อืม ใส่มันเข้าไป ใส่เข้าไป เรียบร้อย
やるじゃない。
ผมก็ยังใส่ figure เอ็นอยู่นะครับฆ่าศัตรูครบห้าสิบตัวจะได้เลื่อนนะครับผมยังใช้อยู่นะผมยังไม่ทิ้งมันนะครับ เพราะมันดีสุดแล้วอันเนี้ย ใครจะไปรู้คือแบบเออผมโดนเล่นจนไม่เหลืออะไรเนี่ย โอ้โหแล้วดูดูกิกกี้ สามัคคีพร้อมกันด้วยนะท่าอืม อืม อืม ไป ยิงไปเลย อ่า อ่า อืม อ่า วันหลังต้องสแปมไปเลยครับ เออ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  เอาไป ฮึบเอาโดนต่อยไปทีนึงเซ็งเลย อืมอุตส่าห์พยายามจะปั๊มอยู่ มา เอาเข้าไป คอมโบไปด้วยครับแล้วก็เติมเกรดไปด้วย อืมยิ่งพอเยอะยิ่งอัปเกรดดีนะครับอืมแรงจะได้จบดีๆด้วย อ่า โอเคเดี๋ยวเขาจะกระดึกกระดึ๊บไปแล้วกันภารกิจหลักเรา นะครับกระดึ๊บไปทางเนี่ยแหละ อืม โอเคมันอยู่ข้างบน อ่า แป๊บเดียวแต้มห้าพันละ ดีจัดจัด มาใส่เลย อืม <laughs> เรียบร้อยอีกหนึ่ง โอ้เจอเฉย ทำอะไรครับ โอ้ ภัยพิบัติเหรอ โอเคภัยพิบัติ
ここを切り抜けましょう。
นี่โอเค ไปไปไปโอ้ยโอ้โหเคลียร์ก่อนเลยอันนี้ เราไม่ชอบให้มันอยู่เยอะเออเอานี่ไปแล้วกัน อื อืมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ก็มีประโยชน์ในการต่อสู้อยู่ โดนปืนเยอะนะก็ขวาได้สะอาดจบๆไป
急ぎましょう。
ไม่ใช่เลยปิดปุ่ม เออโอ้ยนี่อ่ะบ้าแล้วเชียว อ่า ต่อไปแมทท่าเนี่ยนะครับ อืม
興味深い。
เออใส่เข้าไป โหพอยแปดพันเลยเห็นไหมเยอะจะจัด ไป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 
楽勝だっての。
โอ้โหแต้มแต้ม โอเคเอาเกรดมาหน่อย เดี๋ยวเผื่อเจอบอส แน่นอน ได้ไหม โตถูกต้องโอดิน ไม่ได้เจอกันนานนะแต่ฉันจะเปลี่ยนแกไป เอาละจงสู้เพื่ออยู่รอดซะ อ้าวโดนแล้วนะ
ハードボイルドに
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหต้านต้านเหรอต้านเหรอ ลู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 เออลูลูลู ลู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  เจ้า
楽勝だっての。
อ๋อโอ้โหลมมันพัดเรา อืม อืม <laughs> มันวับทำอะไรไม่ได้เลยโอดิน อืม <laughs> โอ้โอดินมีเซ็งแบบโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่ท่านี้ <laughs> เนี่ยแล้วเก็บเก็บไม้ตายต่อแหละเนี่ยแล้วก็ใส่ไปเลย อ้าว เฮ้ยไม่โดนเลยเหรอ ฮะ อ๋อหนึ่งสองสาม สับเข้าให้เนี่ยอ้าว หนีเฉย
追いかけましょう。
โอ้โหไม่สนุกเลย อ่ะแล้วก็ขวานให้สะอาดหน่อย อืม เอาให้สะอาดเลย อืม อ่าข้างหลัง โอเคข้างหน้าไม่มีเหลือแล้วไป โอ้ได้แต้มมันก็ <sucks teeth> จะว่าก็ดีก็ดีแล้วแต่นะ บางครั้งเราก็อยากได้เกรดมั่ง หมื่นแต้มมั้งเนี่ย <laughs>
これが俺たちの力だ。
เอ๊ะหรือผมใส่กล่องผิดมา มันเลยไม่ค่อย drop เหรอ ใช่ปะ เนี่ยผมไม่ได้เลยอะ โอ้โหโคตรแรง
メモリブレイクだ。
จัดไป เออ มาคิกกี้ธรรมดาเดี๋ยวมั่นใจการสู้ เอาเลือดมา ไม่มียาเติมเลยเหรอ โอ้ถ้ามีจะขอบคุณมากนะ อืม ได้ละ เดี๋ยวเติมเกมหน่อยแล้วกัน เติมเกมหน่อย เอาไป อืม ไปละ น่าจะเจอบอสจบแล้วมั้งอันนี้ กี่ตัวก็ว่ามา อ่ะ เจอหนึ่ง แล้วโอดีนีแน่เลย แล้วก็ขี้บ่าใช่ไหม
まずい。
โอ้ ตัวเดียวเว้ย เอาเลย เอาเลย มันลมแล้วก็ลมสวน อืม Double S ทรี โอ้โห เบาจัด เอาดิ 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 หนึ่ง สอง สาม เออ เออ โห เบามาก เออ หนึ่ง สอง สาม อืม เอาดิ สอง สาม อือหือ ใส่เข้าไปดิ อย่าเหลือบอสเนี่ย อ่า อ่า
急いで。
มีไหม ขอหน่อย
と様子が
โอ้ เลือดกันยังดีวะ
気をつけて。
เติมเก็บแป๊บนึงนะ โอ้โห ต้องไปอีกแล้ว โอเค โอเค
この街を守るためなら
เอามันรักแล้วอะ
何度でも戦ってやるぜ。
มาล็อกแล้วอะ ทำไงอะ เอา เอามาล็อกแล้วอะ อ่ะ อ๋อ ต้องไปทางนี้เหรอ โอเค อืม จำทางไม่ได้ละ อืม ไปแล้ว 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 เฮ้ย เฮ้ย ว้าว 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 อืม ห้าสิบวิ ว้าวหลบทัน ยก ว้าวรอดโอ้โหหมื่นแต้มเอาดิ
この街の涙は
โอ้ย
俺たちが拭う。
โอ้ เดือดจะจัดเอสไปครับอือหือรอรอ โอ้โห อ่ะโอเคก็สำหรับเกม Kamen Rider Battle War ก็ถือจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับผม